สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็นำเสนอน้ำยาล้างจานค่ะ เราทำน้ำยาล้างจานใช้เองนะคะ เราก็ซื้อมาเป็นชุดเลยค่ะ มีขายที่ร้านเคมีภัณฑ์นะคะ อันดับแรกเราก็ใส่ N เจ็ดสิบ ค่ะ เขาจะมีขั้นตอนตรงให้เราใส่อะไรก่อนอะไรหลังเนาะ ก็น้ำประมาณ สิบห้า ลิตรนะคะ น้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ อุณหภูมิปกตินะคะ หม้อเบอร์ใหญ่เลย ก็ สิบห้า ลิตรนะคะ N เจ็ดสิบ ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ใช้เวลาคนนานหน่อยนะคะ จนกว่า N เจ็ดสิบ ละลาย พอละลายดีแล้วเราก็ตามด้วย Last ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้น้ำยาล้างจานมีฟองนะคะ เนี่ยตรงนี้มีฟองนะคะ ก็พอหลังจากนั้นเราก็คนค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พยายามให้ N เจ็ดสิบ ละลายได้ทั่วถึงนะคะ เพราะ N เจ็ดสิบ มันจะเป็นเหมือนวุ้นๆนะคะ อพอละลายก็คนให้เข้ากัน ต่อไปก็จะเป็นตัว ผงข้นนะ อันเนี้ย ผงข้นกับตัว กรดมะนาวนะ นี่จะเป็นกลิ่นกลิ่นของมะนาวเนาะ กรดส้มกรดมะนาวตัวนี้เราก็ผสมในภาชนะก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ เราก็ผสมในภาชนะก่อนนะคะ พอผสมในภาชนะเสร็จเราก็คนค่ะ อันนี้ก็สองตัวนี้เราก็มาคนใน ในภาชนะนี้ให้ละเอียดก่อนเนาะ แล้วเราก็ค่อยไปเทลงในหม้อที่เราผสมอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะมีเขียนที่ถุงนะคะ อพอหลังจากนั้นเราก็มาเทใส่ ในหม้อที่เราใช้อยู่ ก็มีผู้ช่วยมาช่วยคนนะคะ พอหลังจากคนแล้วเราก็ตามด้วยกรดมะนาวไอ้กลิ่นมะนาวค่ะ นี่เป็นกลิ่นนะคะ นี่เป็นน้ำยากลิ่นมะนาวนะ พอกลิ่นกลิ่นมะนาวได้ที่อ่าละลายไปเราก็ตามด้วยสีนะคะ เขาให้สีมาหนึ่งซองน้อยๆนะคะเนี่ย สีนี้ก็ทำให้น้ำยาล้างจานมีสีเหลืองนะคะเนี่ย คนให้ละลายเลยนะคะ เป็นผงสีสีผสมอาหารนี่แหละ ให้น้ำยาล้างจานข้นขึ้นนะ ก็คือมีสีเหลืองเนี่ยนะคะ คนจนเป็นฟองแบบนี้นะคะ สุดท้ายถุงสุดท้ายแล้วก็จะเป็นผงข้นนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ก็คือทำให้มันหนืดนะคะ ตัวนี้ก็อันนี้จริงๆแล้วต้องคนให้ละลายมากๆเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเขาไม่ละลายนะ เดี๋ยวพอเราเทออกเขาก็จะนอนก้นอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาคนประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเลยค่ะ อย่างน้อยเนาะคนคนเข้าไปเรื่อยๆให้เขาให้ฟองเนี่ยเขาแล้วน้ำยาล้างจานที่เหลวๆที่เราที่เราผสมก่อนหน้านะเขาก็จะเริ่มหนืด ยิ่งคนยิ่งหนืดยิ่งละลายยิ่งหนืดนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆคนให้เขาละลายแล้วเราจะรู้สึกว่าเขาหนืดขึ้นนะคะ หนืดขึ้นแล้วก็มีสี มีสีเหลืองเพราะเราใส่สีเหลืองเข้าไปนะ ถ้าใครจะใส่มะกรูดใส่ สับปะรดก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะเพราะว่าที่บ้านผีเสื้อนี้ก็คือเราทำน้ำยาล้างจานใช้เองแล้วก็เพราะว่าต้องล้างจานตลอดอะค่ะคือล้างล้างเยอะนะคะห้องครัวใหญ่ ถ้าเราซื้อจาก ข้างนอกมาไม่ไหวค่ะเราต้องใช้น้ำยาล้างจาน แม่บ้านก็ใช้น้ำยาล้างจานเหมือนกันนะคะ ก็ใช้ทำความสะอาดทำหลายๆที่เนาะ นี่นะคะสีเขาก็จะเริ่มเป็นแบบนี้แหละเห็นไหมคะนี่ ให้ดูสีให้ดูความหนืดความข้นเราก็จะเริ่มคนลำบากมากขึ้นละ แต่ก็คือผงข้นเนี่ยถ้าเราไม่ละลายก็ไม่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 หมดเขาก็จะกองตรงก้นหม้อนะคะ นี่นะคะสีก็จะเป็นแบบนี้ เราก็แบ่งใส่แกลลอนใหญ่แล้วก็เอามาใช้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ ติดตามรับชม บ๊ายบาย